แบบประกันบำนาญเนี่ยเป็นแบบที่ผมว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยต้องการนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของสมาคมประกันชีวิตไทยตอนนี้เนี่ยเองก็พยายามที่จะ work กับทางสำนักงานคปภ.แล้วก็อาจจะต้องมีหน่วยงานของภาครัฐในการที่จะทำยังไงให้มีแบบประกันบำนาญออกมาให้ได้ครับบำนาญในที่นี้ต้องเป็นบำนาญที่ใช้ได้จริงๆนะเช่นว่าพอตอนที่เกษียณแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีเม็ดเงินที่เขาออมไว้เนี่ยแล้วออกมาใช้เป็นในรูปแบบของบำนาญต่อเดือนเนี่ยแล้วเขายังอยู่ได้อะนั่นนั่นคือหลักการซึ่งจริงๆถามว่าบริษัทประกันมีไหมมีแต่ว่าผมคิดว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะพัฒนาร่วมกันได้กับสำนักงานคปภ.หรือหน่วยงานของภาครัฐเพิ่มเติมเนี่ยนะครับในการที่จะทำบำนาญออกมาให้เต็มรูปแบบให้ล้อไปกับความที่สังคมผู้สูงวัยในประเทศไทยเติบโตขึ้นมาแล้วคนไทยอาจจะยังออมไม่พอคือเราอยากจะได้บำนาญที่ต้องต้องยอมรับว่าบำนาญวันนี้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าบำนาญที่สามารถที่จะจ่ายเป็นเม็ดเงินที่เพียงพอกับความตั้งใจเจตนารมณ์ของผู้เอาประกันให้ได้ก่อนซึ่งถามว่ามีไหมมีแต่มันน้อยมากเหตุผลเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปว่าอาจจะต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่กำกับดูแลและของภาครัฐที่จะทำไงให้มีบำนาญตัวนี้ออกมาให้ได้สองเนี่ยคือมันอาจจะมีบำนาญในรูปแบบอื่นๆเช่นว่าแทนที่ว่าจะได้กลับมาเป็นเม็ดเงินอย่างเดียวเนี่ยนอกจากเป็นเม็ดเงินที่เจ้าตัวได้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบที่ไปจ่ายเป็นเรื่องของตัว nursing home หรือว่า independent living ก็ได้ส่วนในมิติอื่นๆเช่นเวลาเราพูดเนี่ยอาจจะมีบำนาญหรือเมื่อกี้แตะอย่าง Unit Link อาจจะมีออกมาในรูปแบบพิเศษที่เมื่อซื้อ Unit Link แล้วเนี่ยถึงจุดที่เกษียณแล้วเนี่ยเบี้ยสุขภาพอาจจะถูก take care โดยมูลค่าของกองทุนขึ้นมาก็ได้ก็เท่ากับว่าเป็นไปได้ที่ว่าเมื่อยามเกษียณแล้วไม่ต้องมานั่งเป็นภาระในการจ่ายเบี้ยสุขภาพอันนี้ก็เรียกจะบอกว่าเป็น semi บำนาญก็ได้ทุนชีวิตควรจะต่ำไว้อันนี้ผมให้เห็นภาพอันที่หนึ่งอันที่สองผมว่าบำนาญไม่จำเป็นที่จะต้องไป fix ว่าอายุห้าสิบห้าเฮ้คนไทยอายุยืนขึ้นเนี่ยประสบการณ์เขาก็ยังทำงานอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าได้ยาวขึ้นเขาก็จะได้ออมได้ยาวขึ้นเจ็ดสิบปีก็ได้หกสิบห้าปีก็ได้ใช่ไหมครับมุมของมิติของหน่วยงานภาครัฐอย่างเช่นเรื่องของภาษีเนี่ยสมมุติถ้าทำบำนาญเนี่ยในการที่อนุญาตให้เป็นเงินสำรองเนี่ยเขาอาจจะขีดไว้มีเงินร้อยบาทให้ขีดไว้ที่หกสิบห้าแต่บำนาญเนี่ยมันต้องเก็บไว้มากกว่านั้นคือต้องเก็บไว้อาจจะเก็บไว้แปดสิบเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนต่างเนี่ยมันไปโดนภาษีซึ่งจริงๆมันไม่ควรเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องศึกษาดูแล้วต้องเอากลับเข้าไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ against นะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนในเรื่องพวกนี้มายาวนาน